Clip review challenge ชวนลูกสาวหมอกาญจน์มารีวิว กติกาง่ายๆ เพียงถ่ายคลิปรีวิวในรูปแบบของตนเอง โพสต์คลิปลงใน Facebook IG TikTok ของตนเอง แล้วเปิดเป็นสาธารณะ ติด #doctorgarnclinic #ลูกสาวหมอกาญจน์ ทุกคลิปรีวิวรับฟรีไปเลย Vitamin Drip มูลค่า 5,000 บาท พิเศษ 3 อันดับแรกที่มียอดวิวสูงสุด รับฟรีไปเลย Botox หน้าเรียว 100 ยูนิต มูลค่า 25,000 บาท ภายใน 31 ตุลาคมนี้ สามารถส่งลิงก์คลิปให้แอดมินเพื่อรับสิทธิ์ได้เลยค่ะ
ทำตาที่ไหนสวยแซ่บเว่อร์ ที่คลินิก Doctor Garn นะคะ
ทุกคนพอเข้าเดือน2เนี่ยจมูกเราก็จะมีความพุ่งมากขึ้นคือมันรัดแกนทุกคนแล้วมันจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นอะ
คุณหมอคือละเอียดมาก มีการวางจุดก่อนที่จะฉีดด้วยแม่ แต่ที่ชอบมากคือคุณหมอยังทำให้เราเลิกคิ้วยักคิ้วยักตาได้ปกติเลย ชอบที่นี่มากๆค่ะแม่
ใต้ตาร่องลึกมาก แล้วก็คล้ำทำให้เราดูโทรม คือคุณหมอมือเบามากๆ ไม่เจ็บเลย แล้วก็ให้คำปรึกษาดีมากๆเลยค่ะ
ไฮฟูตัวนี้นะคะจะช่วยกระชับกรอบหน้าเราเก็บกรอบหน้าแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้หน้าของเราเรียว แล้วก็เห็นรูปหน้าชัดขึ้นค่ะถ้าสนใจก็ลองไปทำกันดูนะคะที่ Doctor Garn Clinic ค่ะ